Test. Test test. Test test.
สวัสดีค่ะทักทายแฟนคลับหนึ่งนะคะกิจกรรมจาก TrueMoveH 3G Plus นะคะวันนี้ร่วมกับหนุ่มๆจากบ้าน Academy Fantasia นะคะขอเสียงปรบมือกับหนุ่มเต๋าและหนุ่มกระชาด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาประชาสัมพันธ์งานกับมินิคอนเสิร์ตนะคะในช่วงเย็นเริ่มต้นขึ้น5โมงเย็นนี้นะคะที่ตลาดไนท์บาซ่าบริเวณหน้าศาลเจ้านะคะใครอยากไปร่วมกิจกรรมนะคะพบกับสองหนุ่มนี้แล้วก็คุณซีศิวัฒน์นะคะและคุณน้ำฝนพัชรินในช่วงเย็นนะคะไปเจอกันได้ และที่สำคัญวันนี้นะคะหนุ่มเต๋ากับหนุ่มคชาเขายังใจดีนำบัตรถ่ายรูปนะคะเป็นบัตรพิเศษที่คุณสามารถนำเข้างานและไปถ่ายรูปนะคะกับซุปตาในดวงใจของคุณได้ อารมณ์แบบยืนเคียงข้างแบบนี้เลยนะคะใครอยากได้เดี๋ยวเราจะเอามาแจกกันนะคะขอดูมือคนอยากได้หน่อยได้ไหมคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาแจกกันนะคะใครอยากได้ก็อย่าแย่งกันนะจ๊ะนะคะอย่ารุมถึงติดล้อมนะคะแจกมีระเบียบนะคะและนอกจากนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมที่เราจะ นำสิ่งดีๆนะคะความแรงความสนุกนะคะที่ครอบคลุมนะคะมากที่สุดในประเทศไทยอย่างความแรงอย่าง TrueMove H 3G Plus มามอบให้กับพี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรด้วยนะคะรวมถึงทางทรูยังใจดีนำโทรศัพท์มือถือมาแจกด้วยเย็นนี้เวลาประมาณ5โมงเย็นเนี่ยใครอยากได้โทรศัพท์ฟรีนะคะก็ไปเจอกับกิจกรรมภายในงานนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้สองหนุ่มนะคะผมทำการแจกนะคะบัตรถ่ายรูปใครอยากได้เดี๋ยวเราจะให้รับบัตรถ่ายรูปจากหนุ่มเต๋าและหนุ่มกระชาจากบ้าน Academy Fantasia ค่ะนะคะจะแจกให้เลยนะคะในใครอยากได้ยื่นมือหน่อยจ้าโอเคนะคะ แจกเลยไหมคะ โอเคเอางี้ละกันเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยมารออยู่นะคะอยากได้ยินเสียงของหนุ่มเต๋าและหนุ่มกระชาไหมคะ อยากได้ยินนะเดี๋ยวเราจะให้นะคะทั้งสองหนุ่มเชิญชวนทุกท่านมากิจกรรมงานแล้วก็รวมถึงฝากผลงานนะคะที่ทั้งสองท่านนะคะทำผลงานกันอยู่ในตอนนี้ด้วยครับ
โอเคครับผม สวัสดีครับโอเค 1 2โอเคครับผมก็เต๋านะครับเศรษฐพงษ์เพียงพอนะครับผมก็อยากจะฝากนะครับ ทุกๆคนนะครับชาวกำแพงเพชรแล้วก็แฟนๆด้วยนะครับมา ให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับที่ตลาดไนท์พลาซ่านะครับผมก็วันนี้เตรียมความมันแล้วก็ความสนุกแล้วก็ดนตรีเพราะๆนะครับมาฝากกับแฟนๆชาวกำแพงเพชรนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเวลาประมาณ
ฮัลโหลครับ เวลาประมาณ5โมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะก็อยากจะเชิญชวนชาวกำแพงเพชรนะครับมา
โอเคนะฮะ โอเคนะครับ ก็จะฝากนะครับผลงานแล้วกันนะฮะนี่นะครับอยู่ด้านหน้าโรงหนังแล้วนะครับ ก็หนังของเต๋านะครับจะเข้าวันที่ 18 กรกฎาคมนี้นะครับ เดือนหน้านะครับ เรื่องประโยคสัญญารักนะครับ ผมเล่นกับพี่หมิวลลิตานะครับ ผมใครที่เป็นแฟนคลับพี่หมิวอยู่แล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ประโยคสัญญารักนะครับ 18 กรกฎาคมนี้ครับผม
ฮัลโหลครับผมเร็วๆนี้คชาก็จะมีละครเวทีเหมือนกันนะฮะชื่อเรื่องว่าว้าวุ่น 2013 นะฮะเรื่องว้าวุ่นนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตวัยรุ่นของพี่ตัวสรัญยูเป็นชีวิตวัยรุ่นของพี่จิกประภาสของพี่นิพงษ์หอนาคครับคชาก็เล่นเรื่องนี้ด้วยยังไงขอฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณสองหนุ่มด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสองหนุ่มจะใจดีนำบัตรถ่ายรูปนะคะมาแจกให้กับพี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรด้วย ใครได้บัตรไปแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ไปเจอกันได้นะคะ ตอน5โมงเย็นแต่ไปจองที่นั่งก่อนก็จะดีมากนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เริ่มต้นกิจกรรมงานก็ที่นั่งเต็มหมดเลยนะคะ ยังไงก็รีบไปกันสักหน่อย กิจกรรมดีๆของเราจัดขึ้นตลาดไนท์บาซ่าเป็นหน้าศาลเจ้านะคะ ไปร่วมกิจกรรมกับ TrueMoveH 3G Plus ได้พร้อมกับบัตรถ่ายรูปที่เราจะแจกให้คุณไปกระทบกับหนุ่มเต๋าและหนุ่มคชารวมถึงคุณซีศิวัฒน์และน้ำฝนพัชรินด้วยเดี๋ยวเราจะให้สองหนุ่มแจกบัตรเลยนะคะแจกได้เลยครับผมมีใครอยากได้บ้างจ๊ะ